ไปนู่นเลยพี่พี่ตกพี่มาฝั่งนี้หน่อยดิมันจะทะลุไปนู่นเลย เออใช่เบี่ยงทางนู้นเลย
ได้ทุกคนทุกคน
อย่าไปขวางถนนเขานะครับเบี่ยงมาหน่อย อ๋อ
เอาอย่างละชุดนะครับ
ได้ครับ จะพูดนะพี่เขาให้ได้ นะพี่
สวัสดีครับพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมมาถ่ายชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับ ถือว่าเป็นวัน เป็นวันงานยิ่งใหญ่ของวัดสะพานสูงนะครับตำบลคลองพระอุดมนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือเป็นวัดนะครับ วัดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามนะครับ ที่ชาวนนทบุรีเรารู้จักกันดีนะครับ วันนี้นะครับผมมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับ ได้ยินว่านะครับวันนี้นะครับก็คือเป็นวันนะครับเปิดนะครับ เปิดให้บูชานะครับ วัตถุมงคลนะครับ อยู่ที่ศาลาวัตถุมงคลนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็คือเป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่น ครบรอบนะครับร้อยปีนะครับร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับ เหรียญนี้ครับจะเป็นชุดนะครับ เป็นชุดของชุดกรรมการนะครับ แจกในงานในวัดนะครับ ได้ยินว่านะครับสร้างกันที่นะครับ ห้าร้อย ชุดนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ก็มีวิธีการบวงสรวงนะครับ บวงสรวง ในพระอุโบสถนะครับ มีเครื่องบวงสรวงนะครับ เครื่องสักการะบูชานะครับ นี่ครับ วัดสะพานสูงก็เป็น จัดงานนะครับ งานประจำปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มกราคมนะครับ เก้าวัน เก้าคืนกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สามารถนะครับมาร่วมงานนะครับ งานประจำปี ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงนะครับ แปดโมงนิดๆนะครับ ก็จะถึงเวลานะครับ เวลาที่จะทำให้ทำการนะครับ เปิดจองนะครับ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นเฉพาะนะครับ เปิดเฉพาะให้ บูชานะครับในงาน ประจำปีของทางวัดคือวันนี้ตอนเช้านะครับ อันนี้ก็พี่น้องประชาชนนะครับ ผู้มีจิต ศรัทธานะครับในองค์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ แห่งวัดสะพานสูงของเรานะครับ ก็มาต่อคิวนะครับบางท่านนะครับผมก็สัมภาษณ์นะครับ ท่านก็มาตั้งแต่ตีสี่นะครับตีสี่ก็มานั่งนะครับเอารองเท้าจับจองนั่งรอคิวนะครับเพื่อที่จะ เช่าวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับ อยู่ที่ ศาลาวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศในการ เช่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รุ่น ร้อยปีนะครับร้อยปี สะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับถือเป็นพิธีใหญ่นะครับ คลิปก่อนๆนะครับที่ผมลงนะครับก็จะมีจองวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็มีนะครับรับวัตถุมงคลนะครับก็ได้รับนะครับการ ชมนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกดนะครับติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องเล็กๆนะครับช่องบ่าวกิจคุณนนท์สังนะครับ ได้มาถ่ายทำนะครับได้บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เปิดให้เช่านะครับบูชานะครับวัตถุมงคลของวัดสะพานสูง ที่นนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาต่อแถวนะครับรอน่าจะประมาณ ลำดับที่ประมาณ ครึ่งร้อยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ นะครับได้ยินว่านะครับ ให้จองได้คนละหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนะครับของทางวัดนะครับถ้าใครต้องการนะครับต้องการมากกว่าหนึ่งชุดก็ต้องวนนะครับต้องวนไปต่อแถวอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูจาก พี่น้องประชาชนนะครับก็มาเยอะกันมากนะครับดูครับแถวด้านหลังนะครับ ก็ยาวไปประมาณสองร้อยกว่าท่านนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ มีเยอะนะครับตอนนี้ผมกำลังเข้าไปนะครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
เป็นเอาอย่างละชุดนะครับ
ได้ครับ จะพูดนะพี่เดี๋ยวเขาให้ตังค์ พูดนะพี่ นี่ครับ
สำหรับเหรียญนะครับที่รับมานะครับก็จะมีด้วยกันนะครับสองชุดนะครับก็จะมีเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงสอดไส้ทองเหลืองนะครับแล้วก็มีเหรียญที่เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับสอดไส้ทองแดงนะครับสภาพสวยครับรูปลักษณ์นะครับของเหรียญนะครับถือว่าน่าเก็บนะครับด้านหลังก็จะมีการต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดที่เขียนว่ากรรมการนะครับจะมีบล็อกนะครับบล็อกที่เป็นข้าวหลามตัดนะครับข้าวหลามตัดและเหรียญเสมานะครับ ถือว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับที่ทำการมาต่อแถวนะครับรอเช่าวัตถุมงคลถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าจัดสร้างนะครับจะสร้างไม่เยอะนะครับ เพียงแค่อย่างละ ห้าร้อย ชุดนะครับ คือถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับคนที่มาเช่านะครับในงานวัดสะพานสูงของเช้าวันนี้นะครับ ผมก็ได้มา สอง ชุดนะครับ สอง ชุดก็คือเป็นชุดนะครับที่เป็นทองแดงและทองเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงสวยมากนะครับ
ครับผม
ด้านหลังก็มีการตอกโค้ดนะครับ แต่ไม่มีนัม number นะครับ ก็ตอกโค้ดที่เหรียญนะครับข้าวหลามตัดก็จะเขียนว่ากรรมการนะครับ ถ้าเป็นส่วนเหรียญเสมานะครับ เสมาก็จะตอกโค้ดว่าเป็นกอไก่นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญนะครับ เหรียญทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองแล้วก็สอดไส้ทองแดงนะครับ อันนี้ด้านหลังด้านหน้านะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับที่ต่อแถวรอนะครับ เมื่อคลิปต้นๆนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศของพี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามาต่อแถวนะครับ เพื่อบูชานะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ ที่เป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ ครบหนึ่งร้อยปีนะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือปีนี้ประมาณหกสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะมีเหรียญที่เปิดบูชาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ เนื้อทองทิพย์และเหรียญเสมาเนื้อทองทิพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มาต่อแถวนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเหรียญยังไม่หมดนะครับ ห้าร้อย ชุดก็สามารถนะครับ เดินไปต่อแถวเพื่อเข้าแถวบูชาต่อได้นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแค่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ทางวัดบอกว่าเหรียญที่เช่าบูชานะครับ ได้หมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีเหรียญให้เช่าบูชาแล้วนะครับ ผ่านไปแค่ เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เหรียญที่เรามาดูนะครับ ชมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องนะครับให้ความสนใจอย่างมากนะครับ ตอนนี้ราคานะครับพุ่งแล้วครับ พุ่งเกือบเท่าตัวนะครับ จากที่ผมไปสอบถามจากตู้พระที่บริเวณวัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับของการเช่าบูชาเหรียญนะครับ รุ่นอนุสรณ์นะครับร้อยปีสะพานสูงนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ